กลับมาดูอีกหนึ่งข่าวค่ะที่สร้างความตกตะลึงให้กับชาวบ้านแก่งใต้นะคะเมื่อหลวงพ่อเพ็ชรค่ะพระประธานในพระอุโบสถของวัดในจังหวัดอุตรดิตถ์นั้นพระอุระแตกนะคะจนเห็นเศียรพระด้านในเนี่ยโผล่ออกมาเลยนะคะ
ค่ะ ล่าสุดนี้ทางวัดก็เลยมีการเรียกประชุมทุกฝ่ายแล้วค่ะมาร่วมหารือแนวทางดำเนินการแล้วก็จะเปิดให้ประชาชนสักการะจนถึงวันพฤหัสบดีนี้นะคะก่อนจะสั่งให้ช่างที่บูรณะโบกปูนปิดทับองค์พระค่ะ
ค่ะ
สำหรับบรรยากาศที่วัดบ้านแก่งใต้อำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ก็เป็นไปอย่างคึกคักละค่ะมีชาวบ้านที่ทราบข่าวว่าบริเวณพระอุระของพระประธานปางขัดสมาธิเพชรในพระอุโบสถที่กำลังปรับปรุงใหม่แตกออกจนเห็นเศียรพระด้านในโผล่ออกมากลางพระอุระนะคะก็พากันนำดอกไม้ธูปเทียนมากราบขอพรและนำแผ่นทองคำเปลวไปปิดพระพักตร์และเศียรพระด้านในค่ะทางเจ้าอาวาสวัดบ้านแก่งใต้พระครูปัญญาวัชรกิจท่านบอกว่าพระพุทธรูปองค์ดังกล่าวนั้นชื่อว่าหลวงพ่อเพ็ชรทำด้วยศิลาแลงค่ะคาดว่าสร้างในสมัยสุโขทัยแต่ว่าในปีพุทธศักราช 2493 หลวงพ่อเพ็ชรนั้นผุกร่อนมากทางกรรมการวัดก็เห็นพ้องต้องกันว่าจะต้องสร้างพระพุทธรูปขึ้นมาอีกหนึ่งองค์โดยครอบองค์เดิมที่ทรุดโทรมมากแล้วจากนั้นก็ไม่มีผู้ใดสนใจอีกเลยค่ะ
โดยในวันนี้นะคะก็มีการเชิญทุกฝ่ายมาร่วมหารือกันละค่ะจะดำเนินการอย่างไรกับองค์หลวงพ่อเพ็ชรต่อไปจากนั้นก็เตรียมทำหนังสือแจ้งไปยังเจ้าคณะตำบลบ้านแก่งและเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะพร้อมเปิดให้ญาติโยมสักการะกราบไหว้บูชาไปจนถึงวันที่ 9 สิงหาคมนี้ก่อนจะสั่งให้ช่างที่บูรณะโบกปูนปิดทับองค์พระศิลาแลงต่อไปนะคะ
ค่ะ